6 ไมค์ไวเลสคุณภาพเยี่ยม ราคาไม่เกิน 4,000 บาท ไมโครโฟนไร้สายในปัจจุบันไม่ได้เป็นอุปกรณ์สำหรับมืออาชีพเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่กลายเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับครีเอเตอร์ นักรีวิว ไลฟ์สตรีมเมอร์ และผู้ที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ชัดเจนในทุกสถานการณ์ และวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ 6 ไมค์ไวเลสคุณภาพดี ราคาประหยัดไม่เกิน 4,000 บาท ที่ผมได้คัดเลือกจากทั้งด้านฟังก์ชันและความคุ้มค่าในปี 2025 นี้ อันดับที่ 1 BOYALINK 2 ไมโครโฟนไร้สายยอดนิยมจาก Boya โดดเด่นด้วยอะแดปเตอร์ เปลี่ยนได้ถึง 3 แบบ รองรับกล้อง สมาร์ทโฟน และคอมพิวเตอร์ พร้อมระบบเสียงระดับสตูดิโอ 48 GHz 24 บิต มีการควบคุม gain ได้ 6 ระดับ เลือกใช้งานได้ทั้งโมโนและสเตอริโอ ระยะส่งสัญญาณสูงถึง 300 เมตร ในที่โล่ง พร้อมระบบตัดเสียงรบกวน 2 ระดับ ใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุด 30 ชั่วโมง เมื่อรวมการชาร์จจากเคส และยังเชื่อมต่อแอป Boya เพื่อควบคุมการทำงานผ่านมือถือได้อีกด้วยครับ ถ้าหากมองหาไมค์ที่ใช้งานได้หลากหลาย และพร้อมจบในชุดเดียว BOYALINK 2 คือคำตอบครับ โดยราคาอยู่ที่ 3,329 บาท อันดับที่ 2 NEEWER KM18 ไมค์ไร้สายขนาดจิ๋วเท่ากระดุม แต่มาพร้อมคุณภาพเสียงเกินตัว รองรับเสียง 48 GHz 24 บิต พร้อมระบบ ENC ลดเสียงรบกวน ตัวรับสัญญาณเป็นแบบ USB Type C ใช้งานได้กับมือถือ แท็บเล็ต และกล้องได้หลากหลาย ระยะส่งสัญญาณสูงสุดอยู่ที่ 150 เมตร และใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุด 30 ชั่วโมง รวมกล่องชาร์จ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ไมค์ไร้สายขนาดเล็ก พกพาง่าย โดยราคาอยู่ที่ 2,590 บาทครับ อันดับที่ 3 Amaran Tag คืออีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจด้วยระบบเสียง Hi-Fi 48 GHz 24 บิต และฟีเจอร์อัดแน่นระดับมืออาชีพ ในแพ็กเกจมีไมค์2ตัวส่งและ 1 ตัวรับ รองรับการบันทึกเดี่ยวหรือแบบกลุ่มได้ พร้อมเทคโนโลยีป้องกันสัญญาณรบกวน และระบบตัดเสียงรบกวน 3 ระดับ รองรับการเชื่อมต่อทุกอุปกรณ์ทั้ง iOS Android กล้อง และโน้ตบุ๊ก แบตเตอรี่ใช้งานได้นานถึง 30 ชั่วโมง และยังสามารถตรวจสอบเสียงแบบเรียลไทม์ได้ ถือเป็นไมค์ตัวหนึ่งที่ครบเครื่องที่สุดในกลุ่มราคาไม่เกิน 4,000 บาทนี้ หากใครต้องการเสียงคุณภาพ พร้อมความคล่องตัวระดับโปร Amaran Tag คือคำตอบครับ โดยราคาอยู่ที่ 3,490 บาทครับ อันดับที่ 4 Swiff Audio M3 Pro เป็นไมโครโฟนไร้สายขนาดเล็ก ที่มาพร้อมกับจอแสดงผล LED รองรับการส่งสัญญาณไกลถึง 50 เมตร พร้อมฟังก์ชันลดเสียงรบกวนอัจฉริยะ ตัวส่ง 2 ตัว และตัวรับ 1 ตัว พร้อมสายต่อและอุปกรณ์ครบชุด ใช้งานได้สูงสุด 8 ชั่วโมง ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เหมาะสำหรับงานสัมภาษณ์ 2 คน ไลฟ์สด หรือบันทึกเสียงแบบคู่ในงบประมาณประหยัด จุดเด่นของตัวนี้คือใช้งานง่ายและอุปกรณ์ครบสำหรับมือใหม่ครับ โดยราคาอยู่ที่ 3,990 บาทครับ อันดับที่ 5 Ulanzi AM18 U-Mic เป็นไมค์ที่ออกแบบมาเพื่อสาย vlog และงานถ่ายทำวิดีโอโดยเฉพาะ จุดเด่นคือหน้าจอแบบทัชสกรีน และมีระบบบันทึกเสียงในตัว Omnidirectional ตัวส่งสัญญาณสามารถเก็บข้อมูลได้ถึง 8 GB ต่อตัว ใช้งานได้นานสูงสุด 20 ชั่วโมง รวมกล่องชาร์จ พร้อมพอร์ตเชื่อมต่อครบ โดยจะมี USB Type C พอร์ตเชื่อมต่อ Lightning และพอร์ตเชื่อมต่อแบบ 3.5 ถือว่าเป็นไมค์ที่ให้ฟังก์ชันใช้งานมาได้ครบครัน และคุ้มค่าสุดๆครับ เหมาะสำหรับสายคอนเทนต์ที่เน้นพกพาง่าย ใช้งานได้ยืดหยุ่น โดยราคาอยู่ที่ 3,999 บาทครับ อันดับที่ 6 K35 Wireless Microphone ตัวนี้ถือว่ามาฝากเพื่อนๆ ที่เพิ่งเริ่มต้นอยากจะทำคอนเทนต์วิดีโอ และมีงบประมาณที่น้อย เราขอแนะนำตัวนี้เลยครับ เพราะถือว่าเป็นตัวที่ราคาถูกที่สุด แต่เราจะได้ไมค์ที่มีการเชื่อมต่อแบบ plug and play ก็คือสามารถเสียบและใช้งานได้ทันที ไม่มีdelay ลดเสียงรบกวนแบบพื้นฐาน ใช้งานได้กับสมาร์ทโฟนทั่วไป โดยมีระยะส่งสัญญาณสูงสุด 20 เมตร ใช้งานได้ประมาณ 8 ชั่วโมง เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่อยากลองไมค์ไร้สายในราคาที่เข้าถึงได้ โดยตัวนี้แม้จะไม่ได้มีฟังก์ชันระดับโปร แต่คุณภาพถือว่าเกินราคาแน่นอนครับ โดยราคาอยู่ที่ 390 บาทครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับไมโครโฟนไร้สายทั้ง 6 รุ่นที่ผมนำมาแนะนำในวันนี้ ซึ่งแต่ละตัวก็ต่างมีจุดเด่นที่เหมาะกับงบ และการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป หากเราต้องการฟังก์ชันครบจบในตัว ใช้งานได้หลากหลาย ก็แนะนำเป็น BOYALINK 2 หรือ Amaran Tag หากเน้นขนาดเล็ก ใช้งานได้ไว ก็ต้องไปที่ NEEWER KM18 หากต้องการใช้งานในราคาสุดคุ้ม ก็ลองดูที่ Swiff Audio M3 Pro หากต้องการเน้นจอสัมผัสบันทึกได้ในตัว Ulanzi AM18 U-Mic ก็ถือว่าตอบโจทย์ แต่สำหรับผู้ที่เริ่มต้นจริงๆ และต้องการไมค์ที่ราคาต่ำกว่า 500 บาท ไมค์ K35 คือตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดครับ สุดท้ายไม่ว่าเราจะเป็นครีเอเตอร์หน้าใหม่หรือมืออาชีพ คุณภาพเสียงคือหัวใจในการสื่อสาร ที่จะบ่งบอกถึงคุณภาพของคลิปวิดีโอ การเลือกไมค์ให้เหมาะกับงาน ช่วยให้พัฒนาคอนเทนต์ของเราให้เต็มประสิทธิภาพครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม 1985 Production ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ ผมก็จะมาแชร์เทคนิคเกี่ยวกับการถ่ายทำภาพนิ่ง วิดีโอ รวมถึงการรีวิว gadget ต่างๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ